พระอาจารย์ยงยุทธ ฐานสโร ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ธุดงคสถานนครสวรรค์ และคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครสวรรค์ เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และพุทธบริษัทสี่ ได้ลงพื้นที่อำเภอท่าตะโก อำเภอเมือง อำเภอลาดยาว และอำเภอบรรพตพิสัย เพื่อนำถุงยังชีพมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 500 ถุง เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งประชาชนค่ะ ต่างรู้สึกดีใจที่คณะทีมงานได้นำถุงยังชีพไปมอบให้ถึงบ้าน ซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและความห่วงใยที่เกิดขึ้นจากพุทธบริษัทสี่ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจมอบให้ในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับพระอาจารย์ยงยุทธ ฐานสโร ประธานสงฆ์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ รวมถึงคณะสงฆ์นะคะ และคณะกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เป็นตัวแทนไปมอบถุงยังชีพในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ